นี้ก่อนแล้วกัน
หึ
ผมแบนตัวนี้ก่อนละ
แต่มันเลย
เฮ้ยทำไมเขาต้องให้แบนในตัวนี้บ่อยจังวะ คีล่าเนี่ย
ตัวนี้มันแรง
คีล่าเนี่ย
แรงจะตาย
ปรับใหม่อีกแล้วเหรอ
<laughs> โคตรเลย ล้วงดีเลย
น่าจะแบนในตัวนั้นดีกว่านะตัวแช่
เขาไม่กลัวตัวแช่กันเลยไงวะ
เออเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวตัวแช่ถ้าคนเล่นเก่งนี่มึงเอ้ยแหกกดเลยนะ
เนาะ
ที่ผ่ายแล้วหลุดเลย
ใครเล่นเป็นบ้างอะ
เอามาดิ
ผมเล่นไม่เป็นอะดิตัวแช่
มามาเปลี่ยนกับผม เมทอะไรก็ได้มอนทอสอะไรคุณอะ
เอามาผมเอามาทอสก่อนก็ได้มาเอาเอาให้กับให้นั่นนะฮายาเตะฮายาเตะฮายาเตะ
เอาไฮเตะ โอเคโอเค ให้ไปแล้ว
เออฮายาเตะก่อน ผมไม่รีบ จะดูว่าไอ้นั่นเขายืนใครยืน ยืนเลน อาริ
เฮ้ยไอริว่ะ
ได้เปล่าวะ
อาริแม่งตันที่ผายเลยนะ
เออ skill แต่ละ skill มัน
เอาไหมมอทอสอะ
ไม่ไม่เอาก็ได้มั้ยเอามา ไปให้ช้างก่อนก็ได้ช้าง
มอทอส โอเคนะ
คุณเลือกไปเลยคุณเลือกไปเลย
โอ้โหเขาเอาไวโอไปแล้ว
คุณเอาเมดมาได้
เออมี เอาคุณเอามอทอสนี่แหละไป
เอามาก็ได้
เพราะเมดเดี๋ยวตอนไหนมันตัวไหนก็ได้ เมดไม่ค่อยมีคนเล่นจัดจ้านหรอก
เดี๋ยวเจ๊
ตัวแช่ยังไม่มีใครกล้าเล่นเลย ดูดิ เขาก็เล่นไม่เป็นกันอ่ะมันแบนจนคนเล่นไม่เป็นอ่ะ
เสียดายเนาะไอ้โต้งมาเนี่ยจบแล้วเนี่ยไอ้โต้งมาเนี่ย
เออ ถ้าคนเล่นจริงๆนะมันได้เปรียบจริงๆนะตัวแช่
เออเนาะ ต้องไอ้โต้งแล้วเสียดายโต้งไม่มาว่ะ รอบรีแรงรอบหน้าคุณก็แบกไอ้โต้งขึ้นมาด้วยดิ
เอาตัวไหนดีวะเมด
หลวงพ่อไหม เล่นเป็นปะล่ะ
พ่อแม่ง เล่นง่ายดิ
เออเล่นง่าย
ฟิกเกอร์หรือเฉือนเฉือนนะ
เอาเฉือนมาเลย บางครั้ง skill ไม่สุดไงไม่ต้อง flicker เข้าไปหรอกเฉือนทีเดียวจบแรกๆเลย
Opponent's turn to pick.
เอาแล้วใครฟาร์มมาเนี่ยไม่มาฝั่งเขา
เด่น
เออเขาไม่มีตัวจับด้วยนะเนี่ยตอนนี้
คุณเอาอะไรไปวะเมื่อกี้
อะไรนี่แหละผมเอาตัวนี้แหละเอานี่แหละ มันฆ่าไม่สุดไง skill มันหายก่อนเราต้องกดไอ้นี่แหละ แรกๆ damage มันไม่ค่อยแรง ต้องกดไอ้นี่ คุณออกไอ้นั่นก่อนเลยหัวกะโหลกอ่ะ ยอมวิ่ง
มันก็โลกแล้ว
หัวกะโหลกแล้วก็รองเท้าเจาะเกาะอีกอันนึง ยอมวิ่งช้า เอา damage แรงๆไปเลย
เจอคอม นี่หว่า
Arena of Valor. Get ready. Minions will be คอมเลยเหรอเมื่อกี้เนี่ยใช่ป่ะ
มีคอมมีคอมคนหนึ่งช้างกับคอม
มันไม่ถึงคอมเท่าไหร่เนี่ยคอมหนึ่ง คอมไอวี
เหมือนกันนี่แหละเหมือนกับไดมอนด์นี่แหละ วี ไอ วี สามสองหนึ่ง
ได้อยู่
คุณเดี๋ยวคุณดาวนี้ก็อีกดาวนึงคุณก็ขึ้นแล้วนี่คอมอ่ะ
น่าจะใช่นะจะขึ้นอยู่แล้ว
โอ้ของฟาร์มนี่ว่ะ
เหมือนว่าน่ากลัวมากเลย
รู้ดี
จะออกรถไม่ทันแล้วนะบาง มันไม่ใช่เหลหัวใหม่ ไอ้คนที่มันไปเข้าไปปิดประตูม้วนทองไง
หืม
ที่หัวมันอะที่มันเข้าไปม้วนทองแล้วมันเป็นคนไปปิดประตูน่ะหัวมันเมีย คนที่มันวิ่งมาปิดประตูอะเกิดมา
แห่มันล่อว่ะอย่างเงี้ยเหมือนมีคนมา เหมือนจะมีคนมาไงว่าแล้ว
น่าจะป่าอยู่ ป่าอยู่จริงๆเนี่ยน่าจะป่าอยู่ เฮ้ยโมทอสยา
มันเอาไม่ได้เว้ย มันห้าวแต่มันเอาไม่ได้ ผมไม่กันแล้วป้อมปล่อย ยังไงก็ไม่แตก
หรือให้ผมไป
ไปได้อยู่ถ้าคุณจะไประวังระวังหน่อย
กลัวลิงอะดิ เอ่ยมาเงืบเลยนะ
คุณก็เดินอ้อมหน่อยเสียเวลาหน่อยนิดนึงไม่เป็นไร อย่าเที่ยวเดิน ลึกเกินไปช่วยไม่ทัน <laughs> เสียยอมเสียเวลานิดนึง เล่นล่ออย่างนี้ ใครก็ดูออกเว้ย
ระวังนะลิงขึ้นไปแล้วนะ
เดินถลำลึกอีกแล้ว ล่อ
ผมไม่ถลำแต่ผมไม่เกินแม่น้ำแล้วผมกลัว เพราะไม่มีใครมานี่ผมไม่เอาเลย
<laughs> เล่นอยู่ในป้อมมันแหละ save save ไว้ก่อน
ไม่ได้แล้วหัวกะโหลก
โอ้ยจะดูนะมันจะเบา
แล้วรองเท้าเลยออกรองเท้าต่อเลยคุณ
ออกแล้วรองเท้าแล้ว
มันจะล่อให้ได้วะ เชิญเถอะ ตามเกมเองไปก็ตายถือวะ
น่าจะขึ้นไปบนแล้วอ่ะ
เอาเปล่าล่ะ
เอาแล้วคิวเลนอ่ะ
ตายตายห้าวนัก
ๆมันเสีย
ถึงเวลาเอาคืนเป็นไงล่ะเฮ้ยมาจริงวะ
ลิงมา
มาจริงวะ อุ้ยผมรอดว่ะเอาเลยจัดเลย
An enemy has been defeated.
<laughs> อุ้ย เกือบนะเนี่ย เกือบหัวเราะไม่ออก
An enemy has been defeated.
โหดีไม่โดน
คิวเลนไม่เอาป้อมไงวะ
เฮ้ยคุณเอาไม่ได้
You will learn to fear me.
เฮ้ยเกือบหัวเราะไม่ออกนะเมื่อกี้เนี่ย ไอเมดมันปล่อยนั่นมาเมื่อกี้ถ้าไม่ตายอ่ะอันตีอ่ะ เกือบโดนไปแล้ว
ได้คิวนึงแล้ว
ไหนเฮ้ยเล่น safe safe ไป
Cold as ice.
ได้รองเท้าจอกก่อนแล้ว
เอารองเท้านั้นเลยนะรองเท้าเจาะ ชอบเดินลึกไปเลย รองเท้าเจาะ คุณออกอันนั้นต่อเลยนะไอ อันที่สองอ่ะ
Ultimate.
ของเวทอ่ะอันที่สองอ่ะอันชิ้นใหญ่อ่ะสองพันสามอ่ะ โคตรแรง
อะไรอ่ะ
ของเวทอ่ะ
เฮ้ย ไวโอ
This party is a little dead.
ถอยมาก่อนดิ ตายแล้ว
Onslaught. Double kill.
โอ้โหช่วยไม่ทันว่าคิวเลน
คุณถอยมาเลย
Kill.
Cold as a crypt in here.
ใครเกิดวะลิง
Shut down.
คุณโดนทุบตายนะ อย่าห้าว
An ally
โอ้โห
นั่นไง
has been defeated.
ไม่น่าเลย
ไอ้คุณออกไอ้นั้นดิไอ้ของเวทอ่ะชิ้นที่สองชิ้นใหญ่อ่ะสองพันสามอ่ะ
อะไรวะสองพันสามไม่เห็นมีเลย
โอ้มีดิอันที่สองอ่ะ ไปที่เวท
โบนัสพลังโจมตีเหรอ
อ่าพลังโจมตีเวทอ่ะอันนั้นอ่ะเอาเอาเจนเอาได้นะโอ้ยเกือบได้ว่ะเอามันแข็งมันแข็งอีกแล้วโคตรอะไรวะ
An enemy has been defeated.
ป้อมผมจะแตกปะ
เอางั้นเลยเอาแบบเอาหนักๆเลยอย่างเมื่อกี้อ่ะผมก็เล่นอย่างนั้นแหละหนักๆหนักจัด เต็ม
Your team has destroyed a tower.
วัดไปเลยใครแน่กว่ากัน
This party is a little dead.
เขาไม่ค่อยจับ
เข้ากลางให้หน่อยเออเฮ้ยเฮ้ยมา
Kill them all.
ใช่คุณตายนะ
เคลียร์กลางให้หน่อยนะ
ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
มันมาแล้วนะลิงอ่ะ
เกือบโดนล่อแล้วไหม
Chilling.
ให้เขาไปล่างหมดวะ
โอ้โหจะลาดเขาไม่ได้ว่ะ
เอาเลยอย่างเงี้ยฆ่ามันเลยอย่างเงี้ย
An enemy has been defeated.
ผมลาดไม่ได้ว่ะเฮ็ดเค
ถอยล้างเลนได้นะถอยล้างเลนได้นะถอยล้างเลนได้นะได้ป้อมดีกว่า
มันตีไม่มาเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิง
An
อย่าดันขึ้น มา
โอ้โห
ally has been defeated.
ถอยคน
An ally has been defeated.
ลิงลิงเอาอะลิงเข้าจิบหายเลย
Enemy double kill!
เฮ้ยคิวเลนมาได้หมดแล้วเนี่ยเลือดมันเหลือน้อยมากเลย
Your team has destroyed a tower.
ดักตบจริงๆด้วย
สวยมาก
Shut down!
สวยมาก
ดักตบเฉย
เพราะมันเลือดมันแต่ละคนมันเหลือน้อยน้อยน้อยๆแล้วอะยิงไวโอยิงเหลือครึ่งหลอดเองเนี่ยสองตัวสองตัวล่างอะโลหมดเลยอะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยป้อมกลางเราโดนเอาแล้วเนี่ย
Your tower has been destroyed.
ฆ่ามันเลย ได้อยู่มั้ง คนตัดบัฟก่อน
An enemy has been defeated.
ลิงเข้า
โอ้ลิงมันจะเอาหรือไงวะมาดิครับคุณไม่มีบัฟอย่างเงี้ยมาดิครับคิดว่ากลัวได้ไงคิดว่ากลัวหรือไงคิดว่าคิดว่ากลัวหรือ ไง
You have defeated an enemy.
ลิง
ผมมาผมมารับ
โอเคผมถอยแล้วถอยเลย อือหือ
You have been defeated.
วิ่งทางตรงจบเลย
ผมว่าเลย ไอ้ตัวนี้แม่งแรง
<laughs>
มันได้เปรียบตรงนี้แหละอันติมันนะ
โคตรไกล พลังคลื่นเต่านี่หว่าเมื่อกี้ <laughs>
โอ้ย
โอ้จะรอดอยู่แล้ว จะทำจะเล่นแบบไม่ตายสักหน่อย ผมได้
จะไปล่างทันไหมวะเนี่ย
ให้คุณดูกลางเลยเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนได้อยู่ น่าจะได้
กำลังไปล่าง ไปกับคิวเลนไปไม่ทันละ
คุณดูกลางไปเลย
ทันหาเลย
มา มาแล้ว มาแล้ว เอาได้นะ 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 วัยรุ่นเอาได้นะ
เฮ้ยลิงเข้า
ให้ยิงเข้าตัวกลาง
Ultimate.
ผมกำลังมาวะ ทันไหมวะ
ทันทันทัน ไม่เข้านะ ไม่เข้าป้อม
เอาคิวเลนเข้าอย่างนี้ก็เข้าดิ
เข้าป้อมไหมวะเฮ้ยได้อยู่นี่
An enemy has been
หว่า อุ้ย
ได้หมด
defeated.
เอาเรื่องเก็บ
เลยน่ะ
เก็บห้าได้ไหม
Double kill.
ไม่ได้นะแทงมันเนี่ยได้มันนะไอ้แทงมันหน่อยไม่เรียน
โอ้ได้วะ
Triple kill.
ได้ป้อมเลย เอายาวเลยครับ คีบประมาณนี้
เก็บห้าเลยอะ
Your team has destroyed a tower.
ป้อม ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
คลิปไม่เข้าคลิปมาตัวเดียว
คีบมาผมเข้าแล้วเอายิงเลย ยอมไม่คีบอยู่
เอาแล้วใครเนี่ย
อ่า
Your team has destroyed a tower.
ยอมป้อม
เฮ้ยลิง
จนได้จินนา
Shut down.
โอ้เกือบได้
เกือบเหรอ เฮ้ย
เออฮายาเตะแม่งไม่เอา
ไม่รู้ว่าคุณจะได้ อุ้ยแรงว่ะ
เกือบได้แล้วเนี่ยลิงเหลือหน่อยเดียวลิงต้องกลับบ้านเลยอะ เนี่ยลิงมาแล้วลิงเลือดเหลือน้อยนะ
ให้คุณขายชิ้นนี้
ลิงมันห่วง
คุณขายชิ้นที่สามบอกไป
ฮายาเตะเข้าด้วยเมื่อกี้น่าจะได้
ให้คุณขายชิ้นที่สามออกไปดิ
หึ
ชิ้นที่สามของคุณอ่ะ
ออก
ขายทิ้งเลย
ออกมงกุฎเนี่ย
ไม่ไม่ใช่
เพิ่มพลังเวท
ไม่ใช่ของใหญ่นะ ไอแหวนมานา แหวนฟ้า ขายเลย ไม่น่าจะได้
ลดความเร็วมุมกว้าง
ไม่น่าจะได้ใช้แล้วมั้ง
ผมไม่กล้าเดินเลยว่ะ
เอาแบบ damage จัดๆเลยเล่นไป เฮ้ยผมจะดันนี่แล้ว
ลิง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 
ถอยได้นะ ถ้าเอาไม่ไหว
Onslaught.
ได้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  อันลิงไงลิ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 ง
ผมขอดันก่อน
ลิงอยู่บนละ
Shut down.
อยู่เลนตาย
Your team has destroyed a tower.
มาด้วยเหรอ
Enemy double kill.
มาดิตายนะ ตายนะ
ดีเลยเหรอ
Enemy triple kill.
เข้าได้ไหม
ได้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 
Maybe this Shut down.
ผมกลับบ้านเลยล่ะเลือดหมด
You have defeated an enemy.
Your team has destroyed a tower.
เคลียร์ล่างขึ้นไปนะ
You
โอ้จูเลนวิ่งมาไวเว้ย
to fear me.
ว่าจะมาเคลียร์ไม่ได้เคลียร์เลย
ไม่คิดไม่ติดนะพระ
ฮะ
มันบอกคุณอ่ะมันตีคุณเมื่อเก่าบอกว่าขี้ไม่ติด
อ๋อชี้เขาไม่ติดเขาถึงตายไงเมื่อกี้
อ่าโอ้ยเขาจะมาล่อผม
ลิง ไปทันปะวะ
ตายนะลิงขี้ผมติดนะลิงขี้ผมติดนะลิง
An enemy has been defeated.
เข้าเลย เข้าเลย
โอ้ยถอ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 ยดีกว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Double kill.
ถอยมาก่อนได้ปะ
อืมเกือบตายเลยอ่ะ ตายแล้วน่ะตายแล้วน่ะ
โอ้ล้านได้วะ
Ultimate.
ตายเลยอ่ะ
ไม่จบแล้วเนี่ยอย่างแรงอ่ะพระพระเอาวะ เกิดแล้วเนี่ย
เว้ยโอ้เกือบตายอ่ะเมื่อกี้
เอาเอาเอาจบเลยจบเลยเนี่ย
ยันตีเข้าได้เลยนะเนี่ย
ช้างยืนหน่อยช้าง ไป
ตายเลย
จบหมดเลยหมดตี้ หมดหมดกัน โอ้ยพระคุณแรงว่ะ
Victory!
เอา ขึ้นบนนี้ โอ้โหที่หนึ่งอะครับ น้องๆ <laughs>